คนเก่าๆกับเรื่องราวเดิมๆ สวัสดีครับ สวัสดี FC โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม วันนี้วันหยุดครับพี่น้องไปเฮาหาหม่องล่ามงัวไม่รู้ว่าจะไปล่ามไส ล่ามหม่องเก่านั่นล่ะไปเฮาไปเบิ่งบรรยากาศการล่ามงัวนำกันครับ สาเหตุที่จะต้องเอาออกล่าม ฝนตก 2-3 มื้อครับพี่น้อง เปียก ตัดหญ้ามาให้งัวกินนะครับ ขี่ระดับ 2 เลย ระดับ 2 คือเละนะครับ 1 คือเป็นน้ำระดับ 2 เละแบบเนี้ย นี่แหละครับคือ บ่ไหวเราต้องเอางัวออกล่ามครับ เพื่อที่จะมาเก็บกวาดนะครับแล้วสั่นงัวคอกมันจะสกปรกเนาะ เช้านี้ก็เลยเอา มุมเก่าๆกับเรื่องราวเดิมๆกับบ่าวก้องพนมไพรล่ะ จะพาไปล่ามงัวอยู่หัวนา เนาะ เอาเตรียมคอกเตรียมเสือกก่อนครับพี่น้อง วัวตัวเก่ากับเรื่องราวใหม่ๆ <laughs> นี่ละวิถีเกษตรกรวันหยุดพี่น้อง กับลูกน้อง บรรยากาศปล่อยงัวยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ฟ้าฝนบ่มี ไอ้ตรงไปตรงไป ตรงตรงตรง โอเค ตรงไปตรงไป จะตื่นฮอดเข้าสากไปเนี่ย เอา งัวข่อยก็เลย เอาไปเบิ่งบรรยากาศการล่ามงัวกันครับ งัวสิถืกสิแพงก็เอาแดงไว้ก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เออ <laughs> เออ สิถืกสิแพงก็เอาแดงไว้ก่อน ไปไปเฮา ไปออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ ท่งไฮ่ท่งนาพุ้นล่ะครับ กะนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตของเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัว ผู้ที่มีงัวเถิกกะ คัดออกคัดออกจั่งบ่เป็นภาระ ถ้ามี พื้นที่เลี้ยงหน่อยเนาะ แต่ถ้าบ่มีพื้นที่ นะครับ ถ้ามีพื้นที่ก็ยืนคอกไว้ ยืนคอกไว้สักก้อนก็ได้ดอก เอาหญ้าเอาอันใหม่จักหนึ่ง ไปไป จานเร็ว ไปไปไป คาดว่าจะเอาไปล่ามหัวนา ผู้ที่มี งัวที่ หลาย มันก็จำเป็นเนาะเพราะว่าเท่าที่บ่าวก้องฟัง พี่น้องที่เพิ่นเลี้ยงมีประสบการณ์ในการเลี้ยงมา เพิ่นว่าราคางัวส่ำนี้มันก็สิขายบ่ได้ รออีกหน่อย รออีกหน่อยราคาก็สิส่ำเก่าคือเก่านั่นล่ะพี่น้องบ่เกิน ขึ้นมาบ่ถึงกับ เคินว่า บ่ถึงกับ บูมไหม อย่างได้ก็สิ งัวราคานี่ส่ำนี่ก็สิบ่เกิน 30,000 ต้น 2-3 หมื่น แต่ก่อนนี่มัน 40,000 กว่า 50,000 ส่ำนี่มันก็บ่ถึงดอก 30,000 บ่ถึง บืนๆ ยากๆ แต่ถ้ามีลูกก็บ่แน่ ตัวนี้ก็มีลูก สาวน้อยมาทาดอร์นี่ก็มีลูก นั่นล่ะคืออย่างได้ คันสิไปให้มันบุ๋มคือแต่เก่า 4-5 หมื่น มันเป็นไปบ่ได้ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา บ่าวก้องก็เลยพาพี่น้องเอางัวมาล่าม บักกำนี่มันก็ขี้ดื้อแล้วนี่ ที่เคยถ่ายให้เบิ่งนี่ ขี้ดื้อแล้ว ปีหน้าปีฮือกะเบิ่งก่อนพ่อใหญ่ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ สาวสงกรานต์นี่ สงกรานต์ก็แข็งแรงขึ้นมา แต่ว่าเป็นงัวที่บ่ค่อยแข็งแรงปานใด เพราะว่าเบิ่งแล้วอ่อนแออยู่ น้ำนมแม่อาจจะบ่ดีนะครับ มื้อนี้ก็เลยวัวเก่าๆ กับเรื่องราวใหม่ๆ นะครับ เอามาพูดคุยกัน ก็คือแนวทางที่บ่าวก้องคุ้นเคย เลี้ยงปีกายก็จังซี่ละ เริ่มเลี้ยงงัวแต่ปีครั้งแรกอะ เอางัวออกมาล่ามช่วงปลายฝนต้นหนาว เพราะว่าเลี้ยงเดือนสิงหาคมเนาะ ก็เลยเอาบรรยากาศเก่าๆ มาฝากพี่ต้อนน้องนะครับ ฝูงแม่เพิ่นก็ไปเร็วเลย อย่างเร็วเลยฝูงแม่เพิ่น ฝูงลูกอะนำก้นนะครับ เอา เดี๋ยวจะไปบังคับฝูงแม่ก่อน เดี๋ยวมันจะเลี้ยวเข้าป่าเข้าเพิ่นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง ล่ามแล้วจังมาคุยกันนะ ฝูงแม่ ฝูงแม่ สามแม่ ตรงลง ตรงลงกับคลอดก่อนปีใหม่ จากวัวป่า เสียดายการพัฒนาปงลงรอบนี้ ไปไป เฮ้ย เฮ้ย แม่เฒ่า อ่ะ นี่แหละครับ สามแม่ จ่าฝูง จ่าฝูง ไปไป หุ่นเด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อย มา มา เดี๋ยวพาเลี้ยวแล้ว เดี๋ยวพาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา ช่วงนี้ก็เข้าสัตว์ม่านพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ้นเข้าสัตว์ม่านเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ล่ามงัวแล้วก่อนนะครับ เสร็จภารกิจล่ามวัวเรียบร้อยแล้วครับผม บ่ไปไกลดอก แถวนี้มันก็มีเนินพอได้ล่ามอยู่ครับ เป็นเนิน หม่องหั้นก็จะเป็นน้ำ เป็นน้ำ หม่องนี้ก็จะเป็นไฮ่นะครับ บ่ได้ใช้ประโยชน์ นี่แหละครับ ภารกิจของวันที่ 30 ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมาน วันที่ 1 ตุลาเนาะ 1 ตุลา วันเริ่มต้นปีงบประมาณนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันจะพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ โดยรอบ มันกลับกล้องบ่ได้สินี่ โทรศัพท์ก็ได้ สองแม่ใหญ่เอาล่ามไว้นี่ เนื่องจากว่าบ่ให้งัว ลูกงัวเพิ่นลงไปหาข้าวเนาะ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องนาเรีย นาเรีย นาที่ขี้กระต่ายเฮ็ดหยังบ่ได้ เฮ็ดนาก็บ่ได้นะครับ ก็เลยเอาเด็กน้อยขึ้นมาไว้เทิงพี้ แม่เฒ่าผู้ควบคุมฝูงอยู่เทิงพุ้น เพิ่นกำลังปล่อยลูกดูดนมอยู่พุ้นครับ ผู้ควบคุมฝูง เอาขึ้นไปเทิง สำหรับแม่โป่งของบ่าวก้องก็อยู่ต่ำแน่ อยู่ต่ำกับน้องสาวสีนวลนะครับ แม่โป่งก็มาลุ้นนำกันคือเก่าละ ก่อนปีใหม่พี่น้อง เซิงปลา นี่แหละแนวทางของคนเลี้ยงวัว จะถูกจะแพงเราก็เลี้ยงไว้ก่อน เพราะว่าเราได้ลงทุนไปแล้ว ของบ่าวก้องลงไป 100,000 ซื้องัวสองตัว เฮ็ดคอก 40,000 จบอยู่ 100,000 ครับ อยู่นี่ละลูก อยู่นี่ละ เออ เดี๋ยวเอื้อยก็กินอยู่หั่นแหละ เอื้อยกินอยู่หั่น นี่ลูกสาว กุมภาพันธ์นะครับ ตามใบ สาวน้อยมาทาดอร์ กินอยู่นี่ละจ้า นั่นเอื้อยอยู่หั่น เออ กินอยู่นี่แหละ เอื้อยก็อยู่ใกล้ๆ นี่ละ จะมันตื่น นี่ครับ หม่องล่ามงัว เอาไปหม่องหั่นบ่ได้ มันเป็นเขาเพิ่น ก็เลยว่าต้องไล่ขึ้นไปจากห้องนี่ หม่องนี่ก็จะเป็นแปลงปลูกหญ้า แปลงปลูกหญ้า ความตั้งใจก็จะปลูกเบิดนะครับ 100 เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าความเป็นจริงก็ได้อยู่หน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็บ่ทันได้มาตัดไปให้มันพอดี หญ้าส่ำนี้พอดีเด้อครับเด้อ หญ้ารูซี่นะครับ นี่ ส่ำนี้พอดีครับ แปลงหญ้ารูซี่ ความตั้งใจเด้ ความตั้งใจจะปลูกเต็มหมด เพราะว่าจะปลูกต้นไม้ ทำให้เป็นสวนป่าหม่องนี้ จะเฮ็ดให้เป็นสวนป่าประมาณ 2 ไร่นะครับ ความตั้งใจกับความเป็นจริง <laughs> ว่ากันตามสถานการณ์เนาะ อ้าว นี่ครับ ล่ามงัวเสร็จแล้ว ก็จะเข้าเมือก่อนนะครับ บาดนี้ ที่นี่ นี่แหละครับ พื้นที่หม่องล่าม หญ้าก็หลาย เพิ่นนั่นก็บ่เห็นหมู่ก็เริ่มงอแงเด้อบาดนี้ เดี๋ยวพาแวะมาเบิ่งอันสาพ่อดอแป๊บหนึ่ง น้ำล้นครับ ทะลัก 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 อันว่า 100 เปอร์เซ็นต์บ่แม่น มันทะลักนะครับเนาะ เออ เป็นที่น่าสังเกตด้วยกันเลยนี่พี่น้อง ต้นยูคาตอนเฮามาปลูกใหม่ๆ ไหม งอสะงอกสะแงกไหม บัดนี้พอตั้งแต่เอาลงดินแล้วจั่งใด สั้นกีดีกีดีขึ้น เออ แปลกคือกันเนาะ สาพอดอครับ แหล่งน้ำคือชีวิต ชีวิตคือแหล่งน้ำ ปลาก็อยู่ในนี่ก็หลายนะครับ แล้วแต่ผู้สิกิน แต่ว่าเฮาก็อนุรักษ์ไว้อยู่ แล้วเฮาอยากเฮาจั่งเบ็ดมาหย่อนนะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศหม่องล่ามงัวบ่าวก้องพนมไพรนะครับ ก็ถูกหรือแพงก็เลี้ยงไปคือเก่า เลี้ยงหลายก็ถ่ายออก ให้มันอยู่พอดีคือกับบ่าวก้องพนมไพรนี่แหละ อายุสามตัวพอดีเนาะ สำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณนะครับ บรรยากาศเก่าๆ กับเรื่องราวใหม่ๆ บ่าวก้องพนมไพรโคกหนองนา พิณแคนฟาร์ม มื้อหน้าจั่งสิพาไปเบิ่งโคกหนองนา เฮาเฮ็ดอีหยังไปแหน่นะครับ แต่ว่าโฟกัสมาอยู่ที่งัว งัวนำ โคกหนองนานำนะครับเนาะ เอา ขอให้มีความสุขในการดำรงชีวิตทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดี